สวัสดีครับ พบกับ BARBOSSA นะครับ วันนี้เราจะมาทำปาท่องโก๋กันนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยครับ มีน้ำเปล่านะครับ เกลือ น้ำตาลทราย ผงฟู ยีสต์นี่เป็นยีสต์ที่ใช้ทำเบเกอรี่นะครับ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เพื่อนๆมาร่อนนะครับ มากรองเอาเศษสิ่งสกปรกออกก่อนนะครับ เพื่อนๆ นี่เราร่อนแบบนี้นะครับ เพื่อให้ข้างล่างเขาละเอียดนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นพวกกากๆหรืออะไรเนี่ยเราก็เอาออกนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเราก็จะได้แป้งที่ร่อนแล้วนะครับ เนื้อก็จะเนียนละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสกปรกก็จะไม่มีติดมานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เพื่อนๆเราก็จะทำน้ำไว้ผสมแป้งนะครับ เราก็จะเทน้ำก่อนนะครับ เพื่อนๆขั้นตอนแรก หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ สองช้อนชานะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชาครับเพื่อนๆตามด้วยผงฟูนะครับ หนึ่งช้อนชาครับ แล้วเราก็ละลายทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆ คนจนละลายนะครับ เมื่อเราละลายทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่ยีสต์ลงไปเลยครับ เดี๋ยวรอให้ยีสต์เขาพองตัวนะครับ ขยายตัวก่อน แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยีสต์เขาค่อยๆอิ่มตัวแล้วนะครับ ให้เขาละลายก่อน ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เพื่อนๆ ยีสต์ก็ละลายหมดแล้วนะครับ เราก็คนให้เขาเข้ากันนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็นำมาผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ แป้งสาลีสามร้อยกรัมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนวดเขานะครับ นี่ ผสมเขาไว้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆนี่เขาแห้งไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะครับ นี่เราคลุกไปเรื่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราใส่น้ำเข้าไปเขาเปียกหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเราจะให้เขาปั้นได้เป็นก้อนนะครับ นี่ก็แห้งอยู่นะครับ เดี๋ยวสามารถเติมน้ำเพิ่มได้อีก นี่นะครับเพื่อนๆค่อยๆเขาค่อยๆเหนียวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไปทีละนิดนะครับเพื่อนๆอย่าใส่ทีเดียวนะ ค่อยๆเติมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแฉะไปอีกนะครับแฉะเกินก็ไม่ดีนะครับแห้งเกินก็ไม่ดีนะครับเราต้องอาศัยความ ชำนาญนะครับเพื่อนๆนี่ นวดเขาให้เข้ามือนะครับเพื่อนๆเนื้อเนียนละเอียดเลยนะครับ เราจะนวดเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแป้งเขาจะเข้ากันดีนะ นี่ ออกแรงเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่แค่ทำทานเฉยๆนะครับถ้าเกิดทำกินต้องกวนในกะละมังเลยนะครับเพื่อนๆกะละมังใหญ่มาก นี่นะครับเพื่อนๆนวดให้ได้ประมาณนี้นะครับให้เนื้อเนียนละเอียดเข้ากันนะครับ นี่ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ทำการครอบฝาเขาไว้ไว้นะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับเพื่อนๆทิ้งเอาไว้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆให้แป้งพองขึ้นมานะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆแป้งเราฟูขึ้นมาแล้วนะครับเราทิ้งเอาไว้ ข้ามคืนเลยนะครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับนี่ นี่เราก็เติมน้ำมันลงไปก่อนนะเพื่อนๆตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เพื่อจะได้ทอดปาท่องโก๋นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็โรยแป้งลงไปบนแผ่นไม้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วเราก็นำแป้งเมื่อกี้นะครับนี่ที่มันพองตัวขึ้นมาแล้วครับ นำลงมาบนไม้เลยนะครับ ที่เราโรยแป้งเพื่อไม่ให้แป้งติดนะครับ บนแผ่นไม้นะครับนี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราใช้แป้งเขาโปะลงไปนะครับ นี่เราก็ตัดแป้งนะครับเพื่อนๆ เพื่อนำมาทำเป็นคู่นะครับนี่มาคลึงก็ออกก่อนนะครับให้เขาบางลงหน่อย แบบนี้นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมต้องใช้แป้งช่วยนะครับโรยแป้งไว้ นี่แล้วก็เราก็มาตบให้บางลงนะครับแบนๆ นี่ขั้นตอนนี้ทำเป็นคู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่สวยแล้วยังเห็นไหมครับเพื่อนๆดูออกเป็นรูปเป็นร่างแล้วยัง นี่ นี่หลังจากนั้นเราก็ประกบน้ำนะครับใส่น้ำลงไปนะครับเพื่อนๆ ที่เรา บะน้ำลงไปแบบนี้ก็เพื่อให้เขานำมาประกบกันเป็นคู่นะครับให้เขาได้ติดกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ติดกันและขาเขาจะขาดนะครับ แต่ถ้าเกิดแป้งเขาเปียกหน่อยอะครับเพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะครับนี่ นี่เราประกบเขาเป็นคู่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพอประกบเป็นคู่เราก็นำลงมาทอดได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เขาค่อยๆฟูออกนะครับใช้น้ำมันร้อนนะครับเดือดๆเลย ถ้าน้ำมันไม่เดือดเขาก็จะจมไปอยู่ก้นกระทะนะครับ นี่ถ้าน้ำมันเดือดเดือดเขาก็จะพองขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเหลืองกรอบนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยครับ นี่เขาเริ่มสุกทีละด้านนะครับ เราก็จะทำการพลิกเขานะครับเพื่อนๆ เพื่อให้อีกด้านหนึ่งก็สุกเหลืองนะครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงเกินเขาก็จะไหม้นะครับ ค่อยๆพลิกนะครับ ใช้ไฟเบาๆธรรมดานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเขาก็เหลืองพร้อมกันทั้งสองด้านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวรอให้เขากรอบอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเราค่อยนำขึ้น นี่เราก็ใส่ชุดต่อไปลงมาก่อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ให้เขาค่อยๆเหลืองนะครับ เขาจะได้กรอบนานๆ นี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ น่าทานไหมครับ ปาท่องโก๋ของเรา นี่นะครับ กรอบนอกนะครับ นุ่มในมาก นี่ ข้างในเขาจะกลวงนะครับ เรามาทานคู่กับนมข้นหวานนะครับเพื่อนๆ อืม เป็นไงบ้างครับ อ้ำเร็ว อ้ำเลย อ้ำ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ กรอบอร่อยมาก ข้างนอกจะกลวงนะครับเพื่อนๆ ข้างนอกจะกรอบ กรอบนอกนุ่มในอะครับ อืม แป้งจะไม่หนานะข้างในอะ สูตรนี้อร่อยนะครับ จะโป่งๆ ใครชอบแป้งหนาๆก็เชิญทางอื่นนะครับ ทางนี้คือข้างในจะกลวงนะครับ อร่อยมาก ไม่เน้นแป้งหนักนะครับ เน้นแป้งเบาๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามในช่อง BARBOSSA อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ